รอรอแป๊บนึง รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
พื้นที่ในทะเล และส่วนที่สามเหลือทำบุญกันนะครับ จะได้บอกสบายใจนะครับต้องทำอะไรบ้างนะ ไม่เป็นไรครับถือว่าถือว่านั่งเรือเล่นกัน
ไหน น้องอีกคนนึงไปท่า
อ๋อถ้าดงตาล ใช่ตอนนี้มายังมายัง
มากๆนะครับมีประเพณีมีขั้นมีตอนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมาลอยกับทหารเรือนี่ไม่ได้เลยขั้นตอนต้องตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะครับด้วยความสบายใจทุกท่าน นะครับ นำกระดูกมาจากไหนในที่วัดหรือที่บ้านครับเนี่ย ที่บ้านเลยนะโอเคอย่างนั้นเราต้อง อัญเชิญดวงวิญญาณเขาอีกสักรอบหนึ่งนะครับ อย่าไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าจะ เราต้องขออนุญาตแม่ย่านางเรือกันก่อนนะจะได้ไปกลับปลอดภัยและนำดวงวิญญาณทั้งสองดวงนี้นะครับลงสู่เรือลำนี้นะครับ คุณพ่อถือไว้นะนะครับเป็นตัวแทนให้ผมหน่อยนะครับผม ที่เหลือพนมมือ ตั้งนะโมสามจบดังๆสามครั้งนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามนะครับนะมัตถุ นาวานิวา สินิยา เทวตายะ อิมินาสกาเลนะ นาวานิวา สินิง เทวตัง ปูเชมิ ข้าพเจ้าขอน้อมไหว้บูชา แม่ย่านางเรือ ผู้คุ้มครองรักษา เรือลำนี้ ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ ด้วยข้าพเจ้าพร้อมด้วยญาติมิตร ขออนุญาต นำอัฐิและอังคาร พร้อมด้วยดวงวิญญาณ ของคุณแม่อุไรรัตน์อยู่วัฒนะ ญาติตระกูลอยู่วัฒนะ ลงเรือลำนี้ เพื่อไปประกอบพิธี ลอยอัฐิและอังคารในทะเล ขอแม่ย่านางเรือ ขอจงได้โปรด อนุญาตให้นำอัฐิและอังคาร ลงเรือลำนี้ได้ และขอจงได้โปรด คุ้มครองรักษา ข้าพเจ้าและญาติมิตร ได้ประกอบพิธี ด้วยความสะดวก และปลอดภัย ทุกๆประการทั้งปวงด้วยเถิด สาธุดังๆสามครั้งครับสาธุสาธุสาธุอ่าละครับส่งให้ผมนะคุณพ่อนะเราได้ขออนุญาตนะครับแม่ย่านางเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะและนำดวงจิตดวงวิญญาณทั้งสองดวงนี้สู่เรือลำนี้นะครับผมทุกท่านครับพนมมือก่อนนะมองที่องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้นะครับท่านมาเป็นสักขีพยานเป็นองค์ประธานในการทำพิธีวันนี้สาธุดังๆสามครั้งครับสาธุสาธุสาธุตอนกลับอย่าลืมนะครับขอโชคขอลาภกลับบ้านไปด้วยนะนะครับผมเอามือลงครับ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับท่านเจ้าภาพนะครับและบรรดาญาติของผู้วายชนทุกท่านซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปประกอบพิธีลอยอัฐิอังคารที่อ่าวสัตหีบแห่งนี้นะครับเพื่อฝากให้เจ้าแม่นาทีท้าวศรีธันดรและเทพยดาทั้งหลายได้ปกปักรักษาอัฐิอังคารของดวงวิญญาณทั้งสองดวงนี้นะครับและส่งดวงวิญญาณทั้งสองดวงนี้ไปสู่ภพภูมิที่ดีอย่างที่คนมุ่งหวังตั้งใจมาวันนี้กันเลยนะครับเมื่อทุกอย่างเตรียมพร้อมไปหมดแล้วเราจะมาอัญเชิญดวงจิตดวงใจดวงวิญญาณทั้งสองดวงนี้ก่อนนะครับเป็นว่าตามมาด้วยหรือเปล่าหรือยังนั่งเล่นอยู่ที่บ้านนะครับเพื่อความมั่นใจของลูกของหลานญาติพี่น้องวันนี้เลยนะครับผมคุณพ่อถือไว้นะ นะครับช่วยกันเรียกนะทุกท่านเดี๋ยวจะไปบอกกล่าวกันด้วยนะครับผมพนมมือนึกหน้าเขาไว้นะนึกหน้าแม่อุไรรัตน์ไว้นะนะครับผม กล่าวตามนะครับ ขออาศัยอำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์และอำนาจบารมีที่ยิ่งใหญ่ ขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ได้โปรดเมตตา เปิดทิศเปิดทาง ไม่ว่าดวงวิญญาณ ของคุณแม่อุไรรัตน์อยู่วัฒนะ ญาติตระกูลอยู่วัฒนะ จะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตาม ขออัญเชิญ มารับรู้รับทราบ ในพิธีกรรม ลอยอัฐิและอังคารในวันนี้ พร้อมกับขออนุญาต นำอัฐิอังคารของดวงวิญญาณทั้งสองดวงนี้ ไปลอยในทะเล ขอให้ดวงวิญญาณ คุณแม่อุไรรัตน์ ญาติตระกูลอยู่วัฒนะ ได้โปรดอนุญาต ให้ลูกๆญาติพี่น้องและหลานที่มาวันนี้ประกอบพิธีกรรม ลอยอัฐิและอังคารของดวงวิญญาณทั้งสองดวงได้ เอาละครับทุกท่านมีอะไรในใจที่ยังไม่ได้บอกกล่าวกับดวงวิญญาณทั้งสองดวงก่อนเขาจะไปสู่ภพภูมิที่ดีนะบอกกล่าวเขาเดี๋ยวนี้เลยครับนึกถึงหน้าเขาไว้แล้วบอกกล่าวเดี๋ยวนี้เลยนะครับดวงจิตดวงใจเขามาอยู่ที่เรือลำนี้แล้วนะครับเฝ้ามองทุกทุกท่านอยู่นะครับสิ่งที่ตาเปล่าเรามองไม่เห็นนะครับใช่ว่าจะไม่มีนะนะครับบอกเขาอย่าเขาเป็นห่วงนะครับทางนี้อยู่ได้แล้วลูกหลานอยู่ได้แล้วนะครับไปสู่ภพภูมิที่ดีเถิดนะครับบอกเขา มาบอกกล่าวแล้วนำธูปมาให้ผมเลยนะคุณพ่อนะครับผม เอาละครับตามที่ทุกท่านบอกกล่าวกับดวงดวงวิญญาณทั้งสองดวงนะท่านรับรู้รับทราบนะครับเขาดีใจนะลูกหลานรวมตัวมาส่งเขาวันนี้ผลบุญวันนี้จะส่งผลทุกท่านมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตการงานทุกสิ่งทุกอย่างเพราะความกตัญญูพระพุทธเจ้าส่งเสริมมากเลยนะครับผม สาธุนะแล้วลำดับการต่อไปเราจะมาขอขมากรรมขออโหสิกรรมต่อดวงวิญญาณทั้งสองดวงขออนุญาตพี่น้องทุกท่านเลยนะครับยืนขึ้นครับแล้วออกมาจับมือกันนะครับรับน้ำอบแล้วคุณพ่ออ่ะคุณพ่อมาใกล้ๆนิดนึง อ่าคุณพ่อลูกหลานทุกท่านมาจับมือคุณพ่อไว้นะครับจับเชื่อมต่อหากันให้ได้นะครับผมอ่ะคุณพ่อรับน้ำอบนะครับกล่าววาจาเสียงดังๆนะนะครับโดยพร้อมเพรียงกันมีความสำคัญมากๆนะครับอ่าวจีกรรม มโนกรรม อโหสิกรรม กรรมทั้งสามสิ่งนี้ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยสบประมาท ต่อคุณแม่อุไรรัตน์ ญาติตระกูลอยู่วัฒนะ ครั้งเมื่อมีชีวิตอยู่ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ด้วยกายวาจาใจนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้ดวงวิญญาณ ทั้งสองดวงนี้ ได้โปรดยกโทษ และอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด แต่ละทุกท่านปล่อยมือพนมมือนึกหน้าไว้นะสาธุดังๆสามครั้งสาธุสาธุสาธุเอาละครับเชิญนั่งที่เดิมเลยนะลูกหลานญาติพี่น้องนะครับเราได้ขอขมากรรมขออโหสิกรรมนะครับในภพชาตินี้กันแล้วนะครับทุกท่านนะสำหรับการต่อไปเราจะฝากอธิการให้กับเจ้าแม่ดูแลนะครับเอาละครับถือไว้ประคองด้วยนะครับใครเป็นลูกของคุณแม่อุไรรัตน์มาจับด้วยนะใครคือคุณแม่ผมว่านะครับที่เหลือพนมมือตั้งนะโมสามจบดังๆให้เจ้าแม่ได้ยินเลยนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามนะครับนะมัตถุ อิมิสัง มหานาทียา อภิวัฏฐานัง สุรัตถันตานัง สัพพะเทวนัง อิมินาสกาเลนะ สัพพะเทเว ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมไหว้บูชา เจ้าแม่นาที ท้าวศรีพันดอน และเหล่าเทพยดาทั้งหลาย ผู้สถิตคุ้มครองรักษาณท้องทะเลแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประกอบกุศลและจิต อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล อิทังเม ยาตินังโหนโต สุกิตาโหนโต ยาตโย ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สะสมบุญบารมีมา ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ที่ประเสริฐแล้ว ที่ดีพร้อมแล้ว ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้แก่คุณแม่อุไรรัตน์อยู่วัฒนะ ญาติตระกูลอยู่วัฒนะ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเป็นแสงบุญนำทาง สู่ภพภูมิที่ดี และณบัดนี้จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคารพร้อมฝากไว้ในความอภิบาลของเจ้าแม่นาทีท้าวศรีธันดรเจ้าแม่แห่งท้องทะเลและเทพยดาทั้งหลายจงได้โปรดอนุโมทนาดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของคุณแม่อุไรรัตน์อยู่วัฒนะญาติตระกูลอยู่วัฒนะจงเข้าสู่สุคติในสัมปรายภพประสบสุขในทิพยวิมานชั่วนิจนิรันดร์กาลด้วยเถินลูกหลานสาธุดังๆสามครั้ง สาธุสาธุเอาละครับส่งให้เจ้าหน้าที่นะครับหลังจากนี้เราจะพักผ่อนเพียงสักครู่นะนะครับตั้งจิตตั้งใจมาตอนแรกยันถึงตรงนี้เลยนะครับเรือจะแล่นไปสู่ที่กองทัพเรือได้กำหนดไว้ที่เรียกกันว่าฮวงจุ้ยมังกรแห่งสัตหีบเลยนะครับสังเกตได้นะสินแสได้ดูไว้หลายสิบปีเลยนะครับจะล้อมรอบด้วยภูเขานะครับซ้ายภูเขาขวาภูเขาสายน้ำไหลผ่านตรงกลางหยินหยางมีพลังจะส่งเสริมให้ลูกหลานและญาติพี่น้องวันนี้นะครับอ่าจะทำการสิ่งใดก็เจริญเจริญหยิบจับอะไรเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสาธุนะนะครับเอาละครับเมื่อถึงตรงนี้แล้วเรามาซื้อที่ซื้อทางให้กับดวงวิญญาณทั้งสองดวงกันครับขอเรียนเจ้าภาพนะครับเดินไปหาเจ้าหน้าที่นะครับอ่านะครับมีเหรียญแล้วนะทุกอย่างแล้วนะครับ เดินเข้าไปนะครับลูกหลานทุกท่านญาติพี่น้องยืนขึ้นครับและก็จับจะต่อกันด้วยนะเราได้เปรียบเสมือนเราซื้อที่ซื้อทางให้กันทุกคนเลยนะครับเข้าไปเข้าไปนะครับพี่ผู้หญิงเข้าไปอีกคนนึง ครับครับอีกคนนะครับจับเชื่อมต่อหากันให้ได้พานใบนี้นะครับเรียกว่าพานซื้อที่เหรียญเจ็ดเหรียญในพานนั้นเรียกว่าเจ็ดคาบสมุทรโลกของวิญญาณที่อังคารลอยไปไหนก็มีที่อยู่โปรยเลยครับโปรยไกลๆนะอ่านะครับโปรยไกลๆนะครับสุขสงบร่มเย็นที่อ่าวสัตหีบแห่งนี้นะครับอย่าให้เหรียญตกลงพื้นนะนะครับเชื่อมต่อหากันเหรียญสำคัญนะครับ อ่า โปรยไกลหมดแล้วเทเลยนะ นะครับ สุขสงบร่มเย็นที่อ่าวสัตหีบแห่งนี้นะครับอ่าอัฐิอังคารนะครับลอยไปไหนก็มีที่อยู่นะครับ อ่าครับรับใบสีย่อตัวต่ำลงนะครับจับต่อต่อไว้จับต่อต่อไว้คุณผู้หญิงจับมือไว้อ่านี่นะครับ ต่อกันไว้ผลักไปนิดหนึ่งนะครับบอกกล่าวเรียบร้อย นะครับ รับอัฐิอังคารนะครับอุ้มไว้ก่อนเลยท่านนะครับกล่าววาจาส่งพร้อมกันนะเสียงดังๆเลยนะครับจุติจุตังอรหังจุติ จุติจุตังอรหังจุติ จุติจุตังอรหังจุติ ขอให้ดวงวิญญาณทั้งสองดวงนี้ ไปจุติ บนสวงสวรรค์ ภพภูมิที่ดี วิมานที่ดีด้วยเถินยกสูงสูงสาธุสามครั้งสาธุสาธุสาธุเอาละครับนำอัฐิอังคารลงสู่ท้องทะเลนะครับธาตุทั้งสี่คืนสู่ธรรมชาติดินน้ำลมไฟนะครับดึงชายพระทองขึ้นมาเลยนะครับ เอาละครับทุกท่านปล่อยมือหลังจากนี้นะครับรับดอกไม้นะโปรยท้ายเรือข้างเรือโปรยได้หมดเลยรับดอกไม้ครับผมได้ครับผมได้หมดเลยนะครับเอาทุกท่านมารับดอกไม้ครับไปทางข้างนี้บ้างครับถ่ายน้ำหนักกันนะซ้ายขวานะครับท้ายเรือได้เลยนะครับอ่าได้ครับผมอ่าอ่าคุณพ่อนะครับคุณพ่อมาทางนี้ก็ได้นะคุณพ่อมาทางนี้ก็ได้นะครับผม ต้องโปรยทุกท่านนะครับถ้าใครไม่โปรยถือไม่ได้มาส่งนะนั่งรถมาต้องไกลนะครับผมนั่งรถมาต้องไกลผมจะบอกว่าดอกไม้นี้มีความสำคัญเยี่ยงใดนะครับ ดอกไม้นี้หมายถึงความรักของเรา ดอกไม้นี้หมายถึงบุญสัมพันธ์ของเราเกิดชาติหน้าฉันใดนะจะได้เกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายกันทุกภพทุกชาติไปนะครับคนที่มาส่งวันนี้นะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับความบังเอิญในโลกนี้ไม่มีนะครับเพราะเราถูกภพถูกชาติกันมามีบุญสัมพันธ์กันมามีวาสนาต่อกันมาถึงได้มาพบมาเจอเจอกันแล้วเรามาส่งกันวันนี้นะครับผมเอาละครับ รอรอแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเราใบสีก่อนโปรยดอกไม้เมื่อใกล้ใกล้ใกล้ๆจะครบรอบแล้วโปรยดอกไม้ให้หมดเลยนะนะครับบริเวณแถวนี้จะล้อมรอบด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับหัวเรือเราก็เป็นหลวงพ่ออีนะหลวงพ่ออีศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับถัดออกมาก็มีเจ้าแม่แหลมเทียนมีเสด็จเตี่ยนะครับบนยอดเขาแหลมภูเจ้าครับบนเกาะพระนะครับล้อมรอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยนะครับเอาละครับทุกท่านเรามาขอบคุณเจ้าแม่นาทีเท้าสีพันดอนกันพนมมือมองที่ใบสีนะครับสิ่งที่ตาเปล่าเรามองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีนะครับ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอขอบพระคุณ เจ้าแม่นาทีท้าวศรีธันดรที่ท่านทั้งสองทรงเสด็จมารับอัฐิและอังคารขอบคุณและสาธุครับสาธุสาธุสาธุทุกท่านครับโบกมืออำลาบายบายญาติพี่น้องลูกหลานกลับแล้วนะนะครับอ่าอยากขออะไรขอได้เลยนะครับถ้าไม่ขอเดี๋ยวผมขอให้แล้วกันนะครับขอให้ดวงวิญญาณทั้งสองดวงนี้นะครับดลจิตดลใจให้ลูกให้หลานญาติพี่น้องที่มาวันนี้มีโชคมีลาภทำกิจการสิ่งใดก็เจริญเจริญหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองยิ่งจับลอตเตอรี่ก็ถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับโดยเฉพาะรางวัลที่หนึ่งนะครับได้สร้างพระสร้างวิหารทำบุญใหญ่ให้เขานะสาธุ เอาละครับโบกมือเรียบร้อยนะนะครับเรียนเชิญนั่งที่เดิมเลยนะครับผมโบกมือนะพ่อนะเอาละครับเรามาส่งแล้วด้วยความกตัญญูกตเวทีนะครับพระเจ้าส่งเสริมมากนะครับ หลังจากนี้นะครับก่อนที่เราจะออกจากบริเวณแถวนี้ไปผมอยากให้ทุกท่านนะครับแผ่เมตตาแผ่กุศลแผ่บารมีให้กับดวงวิญญาณแถวนี้นะครับเป็นพันๆเป็นหมื่นๆเลยเขาจะมาตามเรากลับบ้านด้วยนะครับผมเอาพนมมือครับผมตั้งจิตตั้งใจอีกนิดเดียวครับผม สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เอาเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปะลิหะรันโตจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ เอาละครับดวงวิญญาณเวียนแถวนี้นะได้รับบุญกุศลจากเรานะครับที่เราแผ่เมตตาให้เขาเขาจะอวยพรอวยชัยให้เราเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพหยิบจับอะไรก็เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านในวันนี้นะครับผมส่วนเงินที่เหลือนี้นะครับหน่วยกบหน่วยซื้อของผมนะทำพระป่าสามัคคีทุกปีเลยนะครับปีที่แล้วได้ล้านกว่าบาทก็เรียนเชิญทุกท่านนะทำบุญร่วมกันเวลาใส่เงินลงไปทุกท่านอย่าลืมเลยนะขออธิษฐานจิตนี้ขอบุญนี้ขอให้ถึงแด่คุณแม่อุไรรัตน์แล้วก็ญาติตระกูลวัฒนะด้วยนะครับอ่ะคุณพี่ถือไว้เรียอะไรญาติพี่น้องกันแล้วแต่จิตศรัทธาทำบุญกุศลกันนะครับผม อ่ามีโอกาสเราทำบุญให้กับผู้วายชนนะเราทำเลยนะครับผม อ่าหลังจากนี้ครับก็พักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยนะวิธีการนะครับลอยถึงการได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์และบริบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพี่น้องคุยกันออกมาถ่ายรูปกันระหว่างการเดินกลับครั้งนี้สวัสดีครับผมเอาละครับสวัสดีครับวันนี้นักข่าวทำหน้าที่ได้เลยนะถ่ายรูปถ่ายอะไรได้มาจากช่องไหนไม่ทราบเหมือนกันนะครับถ่ายรูปเลยนะครับผมสาธุนะครับ อ่า อ๋อชื่อที่อยู่ผมนี่แหละครับ ได้ได้ครับผม เอาใจที่ผมได้เลยครับเดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยใกล้ๆถึงแล้วค่อยจ่ายก็ได้นะครับตรงนี้เราอ่าสบายใจแล้วเราถ่ายรูปรวมญาติกันก่อนนะครับผม สาธุนะครับ